เฮ้ยเบส มึงทำอะไรวะ
เฮ้ย กำลังคิดอยู่อะว่า กูจะช่วยอะไรแม่มึงได้บ้างกูเห็นว่า แม่มึงทำอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวอะ
เหรอ แล้ว มึงถ่ายอะไรวะ
อ๋อกูไม่ได้ถ่ายอะไรกู จะโทรศัพท์เมื่อกี้แต่ว่ามึงทักกูพอดีไงกูก็เลยกดวางไปก่อน
มึงเอามา
อะไรมึงไม่เชื่อที่กูพูดเหรอ
จะเชื่ออะไรล่ะมึงเอามา เฮ้ยไม่ใช่โทรศัพท์หมายถึงการบ้านน่ะ กูจะลอก
การบ้านเหรอ
เออ มึงอ่ะมาบ้านทั้งที กูก็ขอพึ่งพามึงหน่อยดิวะ
กูยังไม่ได้ทำเลยวะ มึงก็มาทำด้วยกันสิ
ยังไม่ได้ทำเหรอ งั้นไว้ก่อนแล้วกัน งั้นเราสองคนอ่ะ ไปเล่นเกมที่ห้องดีกว่า เดี๋ยวแม่กูมาเห็นแม่กูจะด่าเรา โอเค
โอเคโอเค ไป
เฮ้ยเบส เข้าเกม
อัพ กูว่าเดี๋ยวมึงเล่นไปก่อนเลยตาหนึ่งเดี๋ยวกูขอไปคุยโทรศัพท์ก่อน
อ้าว เออเร็วๆนะมึง
อ่ะ
อะไรของมันเนี่ย
โอ้ เบสขอโทษเปียกหมดเลย
ไม่เป็นไรครับแม่
เอองั้นไปเปลี่ยนผ้าห้องแม่ดีกว่าไหม
เออ จะดีแหละครับ
ดีสิเสื้อผ้าคนเก่าอ่ะอยู่ในห้องแม่เยอะแยะเลยไปเร็วๆ เบส เดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้นะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมถอดเองดีกว่าครับ ผมอายนะครับ
โถจายทำไม งั้น แม่ถอดเป็นเพื่อนเบสนะ โอเคไหม
อ่า คุณแม่รู้ใช่ไหมครับ ว่า ผมแอบมองแม่ตรงโซฟานะครับ
รู้สิจ๊ะ เบสอะเป็นสเปคของแม่ แต่แม่ไม่คิดว่าเบสชอบแม่เหมือนกันน่ะ
ถ้างั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะสนุกกัน แม่ไปเปลี่ยนชุดที่มันสบายๆกว่านี้หน่อยไหมครับ
ได้สิ เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนชุดที่มัน ตื่นเต้นตื่นเต้นให้เบสนะ
ถ้างั้นเนี่ย ให้ผมช่วย ถอดสร้อยนะครับ
เออ ขอบใจจ้ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ถอดเองจ้ะ รอแม่แป๊บนึงนะ แม่เข้าห้องน้ำก่อน
ครับ
Yes ชนะแล้วเว้ย ไอ้เบสจบแล้วเว้ย อ้าว ไปไหนของมันวะ เล่นตั้งนาน
ในที่สุดกูก็ได้มาสักที
เฮ้ยไอ้เบส ทำไมมึงออกมาจากห้องแม่กูวะ แล้ว ในมือมันอะไร
ไม่ใช่อย่างที่มึงคิดนะเว้ย
ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ามึง เป็นขโมยใช่ไหม ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวแม่ ทำไมแม่แต่งตัวแบบนี้ล่ะ อ๋อหรือว่าแม่เอาสร้อยให้เบสเหรอ
สร้อย ฉันจะให้มันทำไมมันสร้อยของฉันนะ
อ้าวนั่นไงกูว่าละ แม่ครับ ผมว่าโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
อัพมึงแน่ใจแล้วเหรอวะ ที่มึงจะแจ้งตำรวจอะ
มึงยังไม่ยอมรับอีกเหรอวะฮะ หลักฐานอยู่คามืออะ
สร้อยเนี่ย มันเป็นสร้อยของแม่กู ถ้ามึงไม่เชื่อเนี่ย มึงก็ดูนี่
จิม จิมจิมอยู่บ้านหรือเปล่า จิม
จินไม่ใช่เหรอวะ มาทำไม เฮ้ย สร้อยของแม่หายไปไหน
แม่
กูอุตส่าห์มาเอาของของแม่กูคืน กูไม่แจ้งความ ถ้าเกิดว่ามึงจะแจ้งตำรวจอ่ะ ก็เอาเลยกูจะได้เอาหลักฐานเนี่ยส่งตำรวจไป
แม่ ทำไมแม่ทำแบบนี้อ่ะ
มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ได้ไงแล้วคนในคลิปอ่ะ มันไม่ใช่แม่เหรอ
ก็ แม่แค่อยากได้อ่ะ
ผมนี่ ผิดหวังในตัวแม่จริงๆเลย
แม่ขอโทษ
ครับ กูขอโทษด้วย
เบส มึงไม่ผิดหรอกเว้ย คนที่ผิดน่ะ คือแม่กูต่างหาก กูขอโทษนะเว้ย มึงอย่าเอาเรื่องแม่กูเลยนะกูขอร้องล่ะเพื่อน นะเพื่อน นะ
ไหนๆกูก็ได้ของของแม่กูคืนแล้วอ่ะ กูคงไม่เอาเรื่องแม่มึงแล้วหรอวะ ถ้างั้นเนี่ย กูขอตัวกลับก่อนนะเว้ย
เออกูขอโทษจริง
ได้หรอก